พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานจะมาทำ ฟักทองเชื่อม พอดีว่าซื้อฟักทองมาครึ่งหัวนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นนานมากแล้ว ก็เลยต้องเอามาแปรรูปนะคะ มาดูว่าเราจะทำฟักทองเชื่อมมีอะไรบ้าง หลักๆก็จะเป็นเนื้อฟักทองนะคะ แล้วก็เป็นน้ำตาล กะทิเอาไว้เป็นตัวราดนะคะ เกลือเล็กน้อย อันนี้แม่ครัวเสริมขึ้นมานะคะ อยากใส่งาขาวหรืองาดำก็ได้นะคะ ใบเตยสำหรับเอาไว้เชื่อมจะได้หอมๆ เริ่มจากเอาไส้ออกก่อนเลยนะคะ เอาตรงนี้ทิ้งไปก่อน ไส้ในนิ่มๆสะอาดเอาออกดีแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มหั่น เอาเป็นหั่นเหมือน แบ่งเค้กเลยค่ะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ แล้วแบ่งครึ่งอีกทีหนึ่ง ได้ประมาณนี้นะคะ เราจะปอกเปลือก เราไม่ได้ปอกหมดนะคะ ปอกไม่ให้บริเวณแข็งๆเนี่ย มันอยู่ เราปอกแบบ ไม่ต้องสะอาดมาก เพราะว่าจริงๆมีเปลือกหน่อยๆก็อร่อยค่ะ เราก็ ปาดๆหน่อยนะคะ ให้มันเหลือเปลือกนิดๆหน่อยๆได้ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่ใบเตย แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป แม่ครัวเน้นหวานน้อยนะคะ ละลายน้ำตาลนะคะ ทำน้ำเชื่อม น้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราจะใส่ ฟักทอง ลงไปเชื่อมเลยค่ะ เราล้างฟักทองเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาเชื่อมน่าจะ เป็นชั่วโมงอยู่นะคะ ไฟกลางๆไม่ต้องร้อนมาก ระหว่างรอเชื่อมนะคะ เราก็เอางามาคั่ว งาสีอะไรก็ได้นะคะ แม่ครัวมี2สีก็เลยใช้2สี เอาไฟกลางๆนะคะ เดี๋ยวคั่วจนหอมแล้วเอาขึ้นนะคะ เพิ่มความหอมให้กับงานะคะ เราจะเอางามาบี้ใช้ช้อนนี่แหละค่ะ บี้ให้งามันแตกมันนะคะ มันจะได้หอมๆ มาทำน้ำกะทิราดนะคะ ใส่กะทิลงไปเลย แล้วก็เกลือ คนให้กะทิร้อนนะคะ กะทิเริ่มร้อนแล้วใส่แป้งข้าวโพดเลยนะคะ เอาแค่พอเหนียวนะคะ แป้งข้าวโพดผสมน้ำนะคะ เหนียวแบบนี้เป็นใช้ได้ค่ะ เชื่อมมาครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อไปจนน้ำตาลงวดนะคะ น้ำเชื่อมเหนียว เชื่อมมาจนครบชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้ฟักทองก็น้ำเชื่อมก็ซึมเข้าไปในเนื้อแล้ว แล้วก็น้ำเชื่อมก็เริ่มงวดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้รอเย็นนิดนึงนะคะ ได้เวลาตักเสิร์ฟแล้วนะคะ ฟักทองของเรา ฟักทองเชื่อม หน้าตาดีมากเลยค่ะ ฟักทองเชื่อม ใส่ไว้ในชามเก๋ๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เวลาจะทานนะคะ เราก็ราดกะทิ